สวัสดีครับ ผม My Friend Benny นะครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนี่นะครับ ชุดห้องนอน Marshall นะครับ ซึ่งมีทุกขนาดเลยนะครับ ทั้ง 6 ฟุต 5 ฟุต และก็ 3 ฟุตครึ่งก็มีครับ และแน่นอนนะครับ ชุดห้องนอน Marshall นี้ประกอบไปด้วยอย่างแรกนะครับ เตียงเลยแน่นอนนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็น 6 ฟุต หรือแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น 5 ฟุต หรือถ้าเป็นอยากได้เป็นเตียงเดี่ยวก็ 3 ฟุตครึ่งก็มีครับ และอย่างที่ 2 เลยนะครับก็คือนี่เลยครับตู้เสื้อผ้า 3 บานเปิดนะครับ ขนาดเมตร20 สูง 2 เมตรไปเลยครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง และนี่เลยครับตู้เสื้อผ้านี้นะครับ ข้างในก็มีที่แขวนเสื้อผ้านะครับแล้วก็สามารถวางผ้าพับข้างบนได้ เป็นจะวางผ้านวมอะไรก็ได้ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ข้างล่างก็ยังวางได้อีกครับว้าเจ๋งจริงๆครับ บานขวานี้นะครับก็มีราวเสื้อผ้านะครับ เราสามารถแขวนเสื้อผ้าได้อีก แล้วก็มีที่วางของผ้าพับอะไรแบบนี้ได้นะครับ และที่พิเศษเข้าไปอีกก็คือ มีลิ้นชักถึง2อันเลยนะครับ สามารถเก็บภาชนะหรือถุงเท้าอะไรได้เลยครับตรงนี้ และที่พิเศษมากๆกับชุด Marshall นี้นะครับ ก็คือนี่เลยโต๊ะ 2 in 1 นะครับ เป็นสามารถเป็นได้ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเป็นโต๊ะทำงานได้อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อันนี้ stool เขาแถมมาด้วยนะครับนี้ เราก็สามารถนั่งเอาโน้ตบุ๊กมาวางทำงานมีหนังสือมีเก๊ะมีลิ้นชักนะครับ แล้วก็มีตู้นะครับ สามารถเก็บของได้และส่วนอย่างที่ 2 เมื่อไหร่ที่เราอยากแต่งตัว เพียงแค่ดึงนี่ออกมาปึ๊บภายในพริบตาเดียวเราสามารถเปลี่ยนได้เลย กลายเป็นโต๊ะแป้งนะครับมีกระจกตรงนี้เราสามารถดึง stool อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บของในนี้ได้นะครับ แล้วก็แต่งตัวได้เลยครับ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจชุดห้องนอนนี้นะครับ เรามีโปรซื้อพร้อมที่นอนสปริงมาลินนะครับ6 ฟุตอยู่เพียงราคาเพียง 11,900 บาท เท่านั้นเองครับ และ 5 ฟุตอยู่เพียง 11,500 บาทเท่านั้นครับ และสำหรับ 3 ฟุตครึ่งนะครับ ราคาก็อยู่เพียง 1990 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าลูกค้านะครับอยากจะอัปเกรดที่นอน เรายังมีอีกโปรหนึ่งครับ นี่เลยครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ 6 ฟุต 9,900 5 ฟุต 9,800 ส่วน 3 ฟุตครึ่งนะครับ 9,500 ครับ แล้วลูกค้านะครับก็จะได้รับ gift voucher ไปแลกซื้อที่นอนอื่นๆนะครับ ได้เลยครับ